มันวิ่งรอบเท่ากับความไวประแสครับ มันฝังตัวเท่ากับแจ่วฮ้อนครับทำละลายในสถานะของใจลาโกละครับ จบไหมครับมาดิคุช แล้วมันปิดกั้นอากาศใช่ไหมครับปิดไม่ได้ครับมันหมูครับ นึกออกปัน จะนึกทำไมอ่ะรู้ทำไมนึกทำไมคิดทำไมมันไม่ได้ใช้จดทำไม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  ก็คือไม่รู้ไงครับ รู้กับไม่รู้ on กับ off ครับ ไม่รู้ครับ ไม่รู้ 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 ก็ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ เห็นไหม ชัดเจนนุ้ย เพราะฉะนั้นก็จะเหลือเพียงแค่90ปูเซ็งนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับมนุษย์ที่เป็น100ปูเซ็งนะครับก็เหลือ90 90ก็เหลือแค่10 10ก็เหลือ1 1ปูเซ็งก็ไปกระตุ้น10ปูเซ็งปูเซ็งก็เข้าไปกระตุ้น90ปูเซ็ง90ปูเซ็งเนี่ยก็จะอะไรครับ ซอมบี้ไหม ซอมบี้ไหมครับ ค่อยๆปั่นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ10ปูเซ็งก็ค่อยๆให้ไปเรื่อยๆไปรับมาจาก1ปูเซ็ง มันก็อยู่แค่นี้โค้ชมาดิคัส มันจะไม่มีตรงกลางนะครับ ไม่มีท่ามกลางมีแต่ต้นกับปลาย มีแต่นำกับตาม มีแต่ดู เห็นไหมครับมีแต่ดูกับให้ดูเล่ากับฟัง เห็นไหมมีอยู่แค่นี้ โอกาสที่เราจะไปนั่งเล่านั่งพูดยืนพูดยืน สาธยายมีหรือเปล่าครับ โอกาสที่จะมีกี่ปูเซ็ง นึกออกไหมไปอยู่ในวังวนอย่างเงี้ยเนี่ยมาในวังวนอย่างเงี้ย ปูเซ็งอ่ะกี่ปูเซ็ง นึกออกไหมครับมาดิคุช ชัดเจนนุ้ย ชัดเจนนุ้ยนะ ต้องนุ้ยด้วยนะมาดิคุชนะครับ ชัดเจนนะครับมาดิคุช ชัดเจนนุ้ยนะ ต้องชัดเจนนุ้ยด้วยนะครับ ถูกแล้วครับที่ไม่รู้นะ I don't know นะใช่เลยครับถูกต้องครับเก่งมากเลยครับ ถูกแล้วครับจะไปรู้ได้ยังไงล่ะครับเพราะว่าเล่านี่ยังไม่ให้รู้นะครับไม่ได้ให้รู้อะไรนี่ครับ มันรู้อะไรอ่ะมันเล่าอะไรมั่วชิบหำเลยอ่ะ ขออนุญาตใช้คำว่าชิบหำนะครับ มันมั่วครับ มันจะไปรู้ได้ยังไงอ่ะถูกแล้ว I don't know นะถูก นะครับถูกมากๆเลยนะครับ เอาคะแนนใจพี่ใสไปเลย 95% นะครับ มันอยู่ประมาณนี้หรือเปล่าแนวนี้หรือเปล่าที่เขาทำกันน่ะ พอเขาทำกันล่าสุดเป็นยังไงล่ะคุชผมร่วงครับ ผมร่วงครับ เป็นไงครับปวดเนื้อปวดตัวขึ้นจ้ำขึ้นแขนขึ้น ไหล่เค้นไปหมด เป็นไงครับรอเนี่ยวันพระจันทร์เต็มดวงน่ะ นึกออกไหม ไม่ต้องนึกครับไม่ได้ให้อะไรเลยไม่ต้องอะไรเลยครับ on กับ off ไงประคองเจื้อนน่ะเจื้อนแค่ประคอง on กับ off ให้อยู่ on off on off ถ้าเจื้อนเกินกว่านี้เจื้อนก็ตกอะไรตกท้องช้างไปรอป้ายรถเมล์เลยรถเมล์ไม่มาเลยก็มันนีโออ่ะ นีโอใช่ตอนที่ Mister Train Man มาควบคุม นีโอแทบเก่งเป็น the one ตอนนั้นเป็น the one แล้วยังครึ่งครึ่งกึ่งกึ่งยังไม่ใช่ ก็ตกอยู่ในห้วงของอะไรครับ Mister Train Man ไปก็ไม่ได้เจอคุณกำมลาแล้วเจอคุณลูกกับคุณสามีภรรยาแล้วก็คุณลูก ไปกับเขาไม่ได้ขึ้นก็ขึ้นได้แต่ไปไม่ได้เป็นไงครับมัน off ครับ ไม่มีตั๋ว นึกออกปะ ตีตั๋วก็ไม่ได้เพราะอยู่ในช่วงตรงกลางระหว่างของสองสิ่งที่อยู่ในที่เดียวกันคือรางกับรถไฟและก็อุโมงค์รถไฟ อาจจะ3ก็ได้แต่ว่าด้านตรงข้ามมันประกบอยู่ เพราะฉะนั้นต่อให้อยู่ในรันเวย์แต่ไม่ได้หมายความว่าจะวิ่งในรันเวย์ได้ เห็นไหมครับมาริคุชไม่งนนะ ไม่งนนะครับไม่งนนะครับก็คือดีแล้วที่ไม่งนนะครับ อย่าไปงงนะงงเนี่ยเป็นเรื่องบรรลัยไส้เน่าเลยนะครับงงปุ๊บงู2ตัวตลสตลหกระบาลสเปียนทันที เซ็งเพรชเลยนะครับชัดเจนนุ้ยโอเค เพราะฉะนั้นโอกาสจากนี้ไปถ้าไม่ได้สนใจในเรื่องของภายในตัวรัน ก็จะเป็นอะไรครับเป็นเหยื่อนครับ ดูนะดูนะ เป็นเหยื่อนนะครับเหยื่อน ดิช ร้อนทนเดือนคลอย ดิช ร้อน จนดีคลอย โอเคนะ This raw team the crime จำไว้ก่อนนะจำไว้ก่อนนะครับแล้วแปะไว้ที่ไหนครับฝา บาเทนเนี่ย แปะมันไว้ครับ ไม่ต้องไปจำใจกระบาลสเปียนนะแปะไว้ที่บาเทน วันไหนก็ตามสะดุดล้มเมื่อไหร่ไอ้บาร์เทนเดอร์เนี่ยครับมันจะเดิดขึ้นมาเป็นบาร์เทนเดอร์ จดไหมครับมาดิคุสไม่ต้องจดครับ เพราะแปะไว้ที่ใต้บาร์เทน เพราะเคยบอกแล้วว่า TDM เนี่ยนะครับในนิทานในวงเล็บอย่าเชื่อกินเปล่าและขายฟรีเนี่ย จะอยู่แค่เพียงตรงไหนครสมาดิคัสอยู่เพียงห้ามเลยหน้าแข้งและตาตุ่มให้อยู่ใต้อะไรฝ่าบาเทนคือใต้ทรีนเจื้อนไงครับ จดไหมครับไม่ต้องจดครับ เมื่อเป็นบาเทนเป็นบาเทนแล้วตกหลุมอากาศนะครับวันหนึ่งสะดุดล้มเสร็จปุ๊บไปต่อไม่ได้ พ่อนเม่นไม่อยู่ครับ เพื่อนพ่านพี่เพื่อนนั้นอันไม่อยู่ครับทำไงล่ะครับ ก้มลงดูครับมีบาร์เทนมันจะเดิร์ชขึ้นมาเป็นบาร์เทนเดอร์ขึ้นมาเป็น ทำยังไงครับ This run John the crime ชัดเจนนุ้ย ชัดเจนนะ ชัดเจนนุ้ยนะครับโอเคนะครับ มาดิคุชนะครับมาดิคุชมาดิคุช มาดิคุชนะครับนี่มาดิคุชไป เอาซิเอาซิมาดิคุชไป เห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับ ชัดเจนนุ้ยนะชัดเจนนุ้ยนะ ต้องนุ้ยนะไม่นุ้ยไม่ได้นะครับ เพราะในใจในกระบาลสเปียนในคอรสอนบอทอบอกว่านุ้ย ต้องนุ้ย เท่านั้นเอง ถามว่าไปเจอได้ไงโอ้โหเปิดกว้างเลยสอนอย่างดีเลย ชัดเจนนุ้ย ยึดรอเจนดีคราม โอเคไหมครับมาดิคุสนะ เห็นไหมเห็นไหมมาใหม่แล้วยังจะโอ้โหคนเก่าก่อนเนี่ยเขายัง on off อยู่เลยมาใหม่เหมือนเดิมครับก็ลำเลียงตัวและปรับไปครับปรับไม่ได้เลยครับ Get out of here เห็นไหมมาดิคุช เห็นไหมครับเพราะอะไรครับเพราะผมบอกแล้วว่าเป็น100ปูเซงไงครับมันเข้า90ปูเซงไม่ได้ มาถึงเอาแล้วครับ มันก็ถูกเขี่ยทิ้งไงครับส่วนเกินก็เป็น100ปูเซงเหลือ99ไงครับ89 79 69 59 49 39 29 19 9เหลือ1ปูเซ็งเห็นไหมครับมาริคุสไม่ต้องตกใจเพราะอะไรครับที่ไปก็คือไปเวียนมาใหม่ไงครับใช่ไหมฮะ เห็นไหม ไปเวียนมาใหม่ไงคุสมาริคัส ชัดเจนนุ้ย เมื่อเป็นความชัดเจนในขณะเดียวกันเราบอกแล้วว่าติดอะไรครับติด on off this raw chem d crom js มาแจวฮอนมา ยายชื้นมาคอรสอนมา ตรงจุดนั้นแหละครับจะให้คอรสอนที่ความสบายะนะครับสบายะที่เหนือนญาติหานเนือนเรน <laughs> เอาสิ